ตอนนี้กันเลยแล้วกันนะครับ บรรยากาศของงานเพลงความรักดีๆตรงนี้ที่เราจะมอบให้ในช่วงแรกๆแล้วกันนะครับ
พี่ in love หรือเปล่าเนี่ย
พี่ไม่มี
in love หรือเปล่าร้องแต่เพลงความรัก
ไม่มีแฟน
อียะ
ร้องยังไงพี่ขึ้นยังไงก่อน
ปรบมือลมปรบมือลมทางบ้านปรบไม่ได้นี่กดหัวใจมาแทนนะฮะถ้าปรบไม่ได้
กดหัวใจมารัวๆนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะ
ครับผมทักทายกันในช่วงบรรยากาศของค่ำคืนวันนี้ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคอนเสิร์ตด้วยพลังแห่งรักนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวก่อนเลยวันนี้น้องคนแรกน้องสาวคนสวยเลยอ่ะแนะนำตัว
น้องชื่ออะไรคะ
น้องชื่ออะไร
หนูชื่อ
นัดมือกลองก่อนต้องนัดมือกลองก่อน
ตึบน้องชื่ออะไร นี่มันจะลงตึบโป๊ะตึบตึบโป๊ะเดี๋ยวพี่ตีเอง
มาทีมกีฬาสีอีกแล้ว
น้องชื่ออะไร
คะ
น้องชื่อ
โอ้โห
น้องชื่ออะไร
เฮ้
น้องชื่ออะไร
เฮ้
น้องชื่ออะไรแล้วก็บอก
หนูชื่อครีม หนูชื่อครีม
ยังไง
หนูชื่อครีมชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้
ชอบทำท่าอย่างนี้อย่างนี้ดีดี
โอ้ยพี่หนูว่าจะขายสวยแล้ววันนี้ขายคำอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่เหมาะลูกไม่เหมาะ
คนที่สองเลย
หนูเขินจัง
สวยนะครับวันนี้สวยนะ
เขินนะไม่ค่อย
คือเนาะ
ยืนเฉยๆได้ไหม
ได้
โอเค
แนะนำตัวแบบนางสาวไทยอ่ะ
ค่ะ
เอาด้วยเหรอเอาใครขำด้วยเหรอ
ต้องขาย
โอ้โหพี่ไปรับมุกหนูเลย
มาพี่ชื่ออะไร พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรคะบอกได้แล้วตา
พี่ชื่อแป้งพี่ชื่อแป้งชอบแทงอวัยวะ
เอ้า ไม่ใช่แล้ว
มุกนี้ก็มา
อ่ะเหลือเราแล้วผู้ชายคนเดียว
สุดหล่อของเรานะวันนี้
สองคนเราไม่ต้องอธิบายแล้ว
ถูกต้อง
เอาเลย
อันนี้ ให้แนะนำแบบ
แนะนำตัวแบบหล่อๆเชิญตรงกลางเลย
ให้หล่อๆให้หล่อๆ
มาเชิญตรงนี้เลยตรงกลางเลย แม่งหล่อซะด้วย
โอ้โห
ไหว้พระเธอจะแบบนั้นนะ
แค่ไหว้ก็หล่อแล้ว
สวัสดีครับชื่อน้องท็อปนะครับไม่ชอบทำท่าอะไรเลยครับ
โสดไหมครับ
เงียบดีกว่า
ไม่บอกปล่อยให้งง
เราท็อปบอกว่าอย่าถามพี่อย่าถามพี่ผมเสียวสันหลัง
อุ้ย มาในตรีมอะไรครับวันนี้ ธีมชุดขาว
ชุดขาวไม่ใช่คือวันนี้เราใส่เสื้อทีมก่อนด้วยพลังแห่งรัก
โอ้ยเสื้อสวยมาก
สวยมาก
วันนี้ ที่เคยบอกไปว่าใครสนับสนุนบัตรไปนะครับผมก็แต่ไม่เป็นไรด้วยเข้าใจเลยด้วยตอนนี้นะครับสถานการณ์แบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้แต่ว่ามีแม่สนับสนุนบัตรมาประมาณ40ใบนะฮะจากบ้านพี่จากบ้าน
พี่ตีใช่ครับ
ขอบคุณมากมากนะคะ
ครับ
จะได้เสื้อนี่แหละเราก็จะให้เสื้อเหมือนเดิมนะครับผม
สวยมาก
ใบเราก็จะให้เสื้อพร้อมลายเซ็นที่เราเคยบอกไว้
ครับผม
ใครที่สนับสนุนบัตรก็รอรับเสื้อจากเราได้เลย
ครับผมนี่ถือว่าเป็นครั้งที่เท่าไหร่นะครับ ครั้งที่ 2
สองค่ะครั้งที่สอง
EP แรกเสียใจยังไม่ได้ไปด้วยนะฮะ
ครั้งแรกที่ใต้
ก่อนอื่นนะฮะก่อนอื่นเราต้องบอกว่ากราบขอโทษขออภัย
ค่ะ
ครับผม
เพื่อนบ้านข้างบ้านของเรา
ข้างบ้าน ที่เราเริ่มซ้อมตั้งแต่บ่าย
ขอบคุณ คุณครูด้วย
ขอบคุณนะครับ
นะครับ
ขอบคุณนะคะ
วันนี้
ขออภัยจริงๆ
ถือว่าวันนี้ได้ฟังเพลงเนาะ
จากน้อง
นะครับ เจ้าลูกชายอ้วนเหรอ โอ้โห มันไวจริง
ๆมีโต๊ะฟรีนะครับ นั่งบนเวทีเลยนะครับเรียนเชิญเลยผมจัดให้ไว้ตรงนี้เลย
ๆนะเราต้องขอโทษขออภัยเพื่อนบ้านนะครับคุณพ่อคุณ
ครับ ไม่ให้เกินเวลาที่ท่านนอน
แน่นอน
รบกวนเวลาท่านนอนแน่นอน
นะฮะ
เที่ยงคืนได้ไหม
มันเกินตีหนึ่งครึ่งตีหนึ่งครึ่ง
เช้าเลยเช้าเลย
ชัยณรงค์เขาไม่เคยแผ่วนะหนูรู้หรือเปล่าเนี่ย
รู้ค่ะรู้
ก็วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับผม <laughs> นะฮะต้องขอบคุณมากๆกับเพื่อนบ้านที่น่ารักนะครับคุณพ่อคุณแม่ที่น่ารักนะครับก็ถือว่าวันนี้ได้ร่วมนั่งฟังเพลงแล้วก็ชมคอนเสิร์ตไปพร้อมๆกับพวกเรา
ครับผม ครับ ใช่
นะครับวันนี้เราก็ขอบคุณมากแม่ๆทุกคนที่มาในค่ำคืนนี้
บรรยากาศของค่ำคืนวันนี้นะครับ
นะครับ
แล้วขอบคุณสถานที่ดีๆตรงนี้นะครับขออนุญาตโปรโมทเลยกับ
โอ้
ทรีการ์เด้นนะครับ
Garden
มาจับจองมารับประทานเครื่องดื่มกันได้ในช่วงเช้า
แต่ ต้องยอมรับว่าบรรยากาศดีจริงๆค่ะแล้วก็อาหารอร่อยมาก
ดีจริงๆ ครับ
ครับ
ก็มีลูกมีหลานก็พามา
ใช่ครับ
มีกิ๊กมาได้ไหม
แต่ที่สำคัญวันนี้ฮะต้องซื้อใครที่มาหาเราที่นี่ไม่ได้ซื้อบัตร
ครับ ครับ
stream ครับ เพียงแค่ 129 บาท
เท่านั้น
ถูกมาก
ทุกคนนะ129 บาทถูกมากๆ วันนี้นะฮะนอกจากว่าเราจะโชว์จะแสดงคอนเสิร์ตบนนี้แล้ว
ถูกครับ
เรายังมีโชว์ที่หน้าลานน้ำตกอีก
ใช่โอ้ยผมตื่นเต้นแล้วเนี่ย
กล้องแพนไปที่น้ำตกให้หน่อยได้ไหมฮะ
อยากเห็นแล้ว สวยๆเลย
หันไปเจาะน้ำตกให้ผมหน่อยหนึงได้ไหม
บัตรถูกมากจริงๆบัตรถูกมากแล้วก็บรรยากาศสวย
แน่นอน
นี่ซื้อบัตรชัยณรงค์แพงกว่านี้อีกนะครับ
ถูกจริงๆ บัตรผมแพงกว่านี้
อันนี้ศิลปินก็หลายท่านด้วยนะ
ถูกต้องอันนี้ 129 บาทของผมตั้ง 159 บาทนะ
ครับนี่ผู้จัดการแบ่งแล้วตกคนละ 550 เองนะครับเนี่ยวันนี้นะฮะแล้วก็รับชมนะครับบรรยากาศความสวยงามวันนี้ที่เรากำลังจะเริ่มขึ้นแล้วอีกสักครู่เดียวตอนนี้ให้น้องๆได้เตรียมความพร้อมอย่าง
ใช่ แล้วตอนนี้ถ้าใครยังซื้อบัตรยังซื้อทันไหมคะ
รูปแบบ ซื้อทันครับ
โอ้โห
นะฮะปักลิงก์ไว้แล้ว
เรา
ที่คอมเมนต์เลย
ต้องรีบๆไปซื้อแล้วครับ
เปิดถึงวินาทีสุดท้าย
นะครับผมถูกมากจริงๆนะครับ อยากให้เข้ามาชมเพราะว่ามันมีแบบโชว์สุดพิเศษที่แบบว่าครบรสชาติมากที่จะมาฝากกันวันนี้
อ๋อแล้วก็อยากจะบอกว่าคอหนูยังว่างนะคะ พวงมาลัยพวงมาลัย
อยากได้พวงมาลัย
แน่บอกไงว่าพวงมาลัยยังว่างอยู่ไงก็เลยบอกว่า
นี่ไง เจ้าพ่อมาลัย
คอยังว่าง
ต้องถามความรู้สึกเจ้าพ่อมาลัยอย่างนะฮะพ่อตีนี่ป้าตี
อย่าเลย ตอนนี้เศรษฐกิจยิ่งแบบนี้อย่าคาดหวังอะไร
ถูก
นะฮะที่สำคัญนะครับอย่างที่บอกนะฮะ450 คนตรงนี้นะฮะที่ดูผ่าน stream กลุ่มเปิดตอนนี้นะฮะเรามาไลฟ์พูดคุยเพื่อชวนทุกๆท่านนะฮะเข้ามาชมคอนเสิร์ตของเราในค่ำคืนนี้
ครับผม
บอกเลยเราจัดหนักจัดเต็มมากนะฮะเราเสื้อผ้าหน้าผมนี้ costume เราหมดขนมาหมดบ้านเลย
มาหมดบ้าน
นะ
อืม
แล้วที่สำคัญนะวันนี้น้องๆนะฮะเด็กๆของผมนะมาจากใต้มาจากอีสานนะครับผมตั้งใจมาหาป๊าป๊าวันนี้นะฮะ
ครับ
มีลูกชายหล่อลูกสาวสวยนะครับทุกคนวันนี้ตั้งใจเอาผลงานเพลงเพราะๆและก็โชว์สนุกๆมาฝากทุกๆคน
ครับผม
นะฮะไม่พูดพร่ำเราทำเพลงกันดีกว่านะฮะ
อ่ะจัดไปครับสนุกสนานสักผลงานเพลงช่วงนี้ ดึกดื่น
เพลงอะไรดีไม่ได้นัดนะเนี่ย
ดึกดื่นครับโชว์สักเพลงครับผมชอบมาก
หมอลำบ่
แม่น
เตยจังหน่อยกันแล้วกันครับ
ชาติหน้าฮักอายเด้อกันแล้วกันครับ
เราเป็นสาวลำวง
เป็นสาวลำวงนะ
เตรียมเพลงเลยนะ
ได้จ้ะ
โอเค
เดี๋ยวจะร้องหมอลำให้คนใต้ฟ้อนนะ
สวัสดีทุกภาคเลยที่เข้ามารับชมเนาะพี่ว่าต้องมีทุกภาคแน่นอน
ใช่
เสียงปรบมือต้อนรับ
ต้อนรับ
บักหัวเขียว
บักหัวเขียว
ไปครับชาติหน้าฮักอายเด้อกันแล้วกันครับ
บ่มีแสงที่สว่าง มืดคือ ทางหักอาย ในใจน้อง สองบ่มี ละใจเอ้ยใจ
เป็นจังใดน้อง
ละจังในชาตินี้ ไอ้นี่หาแต่เธอละอายไอ้ไม่เคยลืมเธอมันคงเสมอ รักเธอไม่เคยเปลี่ยนใจ ขอเก็บไว้สุดในใจและเก็บไว้เป็นหนึ่งละถึงในชาตินี้บ่มีอะไรแน่นอนสาธุพรอย่าชาติไม่มีจริง พนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยดีใจด้วยให้ตรงกันกับพี่อย่าเสียจังสี่ความซ้ำอย่านำมา ชาติหน้าเจ้าหักอายได้บอก ขอให้อายได้เป็นคู่ครองสายตา เธอหันมามองหักอายไม่มองเป็นคู่ครองของเธอ กราบวิงวอนเทพไทยเทวาภาวนา ขอให้เราได้เจอสายแน่นขอให้อายและเธอ หักกันนะเด้อหักกันชั่วฟ้า มาลาย คือว่า ใจมันคร่ำครวญ มากมายยิ่งนักหา แต่เจ้า หลายหลาย หลายเลย
ฟอนฟอนฟอน
ใจเอ๋ยจะมาถึงมานั้น ยืนยันละหักเจ้าบ่นายสนีมันเป็นไปบ่ได้ มองบ่พอมีหัวใจพี่ละยังหวังสมัยขอให้หักสมหวังสาดไหม คือสุดใน ใจ บ่มา มา โอ้ย
แลบลิ้นให้5 บาท
โอ้
ใครมันคอมเมนต์มาเนี่ย สานต่อกับสาวๆปูหนีบอีปิช่วงนี้ครับ
โห มา ไก่ทอดกำลังจะมา
ถ้าอยากดู
ถ้าอยากดูเต็มๆ สนุกสนุกมันๆนะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วกันเข้ามาสนับสนุนพวกเราแค่
ครับผม
129 บาท
ครับผม
นะครับเพื่อต่อลมหายใจให้กับพวกเราทีมงาน
ใช่ค่ะ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจดีกว่าใช้คำว่าอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเรา
ครับ
นะครับทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังในวันนี้นะฮะพวกเราตั้งใจมากนะครับกับการที่จะนำเสนอการแสดงในค่ำคืนนี้ให้กับทุกๆคนได้ชมกัน
ครับ ครับผม
ทั้ง
ใช่
คอนเสิร์ตทั้งละครเพลง
อ่า
นะวันนี้มีโชว์นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมากอ่ะทุกคนฮะมีผู้ใหญ่ใจดีบอกว่านะครับ ตอนนี้เรามีบัตรฟรีอยู่ 40 ใบ
อ่า
เรามีบัตรฟรีอยู่ 40 ใบฮะทุกคน
ครับ
บัตรฟรีอยู่ 40 ใบนี้ ใครแชร์ไลฟ์นี้นะฮะ
ใครแชร์ไลฟ์นี้
40 คนแรกใครแชร์ไลฟ์นี้รับบัตรฟรีไปเลยเข้ากลุ่มฟรีเลยครับ
รีบเลยค่ะทุกคนรีบ
รีบเลยครับ
เลย
40 ท่านมีแค่จำนวนจำกัดเท่านั้นนะ
รีบแชร์เลยกดเลย
ตอนนี้เลยนะคะทุกคน
ปุ๊บแล้วแคปมา
กดปุ่มแชร์
ครบแคปมาแล้วเอามาส่งให้แอดมินแอดมินลูกตาลนะครับผม
ใช่ ส่งเข้าเพจได้เลยนะคะแคป
ตอบกลับอย่างรวดเร็ว
แคปแล้วส่งเข้าเพจได้เลยนะคะทุกคน
ง่ายๆเลยนะฮะบอกเลยว่า แต่ถ้าเกิดใครอยากจะสนับสนุนบัตรของพวกเรา 129 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆกับการแสดงที่เราเตรียมมาในค่ำคืนนี้ฮะแล้วที่สำคัญได้ลุ้นรับของรางวัลด้วยนะฮะมีของรางวัลให้กับทุกๆท่านที่ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาดู stream live ของพวกเราด้วยโอ้โหใจดีขนาดนี้ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้ว 40 ใบอ่ะโอ้โห
นะ บอกเลยว่า production ของเราวันนี้นะเรายิ่งใหญ่มากเราเต็มที่มาก
ครับผม
นะฮะอยากให้ทุกคนนะซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ามาเยอะๆเพราะว่าเนี่ยหลายคนคอมเมนต์ว่า
ครับ
อยากดูลูกตีหนีบปูเต้นปูหนีบแรงๆอุ๊ยอยากดูน้องๆป๊าป๊าพาลูกๆเต้นปูหนีบอยากเห็น
อยากดู
ซื้อบัตร
ต้องซื้อบัตรเข้ามาเลยค่ะ
ถูกต้องนะ
แทงแรงมากใน
ใช่ค่ะ
ในไลฟ์
แต่ถ้าสมมุติว่าซื้อบัตรเข้ามาจัดปูนี่ปีปีแบบรั่วลุงเลยไหม
หัวรุง
แต่จนถึงหัวลุงเลยค่ะ
มันแปลว่าอะไรนะครับคนโคราชไม่เข้าใจ
หัวรุ่ง
ตอนเช้าเลย
เออตอนเช้าเลย
ตอนเช้าเลยเต้นยาวๆเลย
คือหมายแบบว่าแบบภาษา
หมายแบบ
สอดแจงเลยนะประมาณนี้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ
แมน
นี่ก็โคราช
ครับโคราช
อันนี้จังหวัดอะไร
พัทลุง
ปัตตาลุงปัตตาลุงกระบี่
กระบี่
สระแก้ว อุดร
อุดร
เออ คนละภาษาหมดเลย
ทุกภาคมาทุกภาค
ไปอุดรกับสระแก้วนี่คุยกันหูเรื่องอยู่เด้
ครับแมน
แต่ว่า
ใต้กับ
สระแก้วคุยกับ
พัทลุง
นี่คุย
บ่หูเลียง
หูเรื่องบ่
ฟังหูเลียงบอขั้นเบาจังสิ
ตอบภาษาใต้เลย
โลเรืองค่ะ
โอ้โหแล้วคุยเป็นใต้ด้วย
นี่คุยปกติ คุยปกติภาษาใต้ก็คือเหมือนหาเรื่องอ่ะ บอกเลย
จริง
โลเรือง
ปวดหัวไตหาเลยนะ เอาอีสานไปคุยกับใต้เนี่ย
เจ็บหัวเม็ด
เอาล่ะทุกคนนะ เดี๋ยวตอนนี้นะ เราจะทำการยุติการไลฟ์กลุ่มเปิด
ครับผม
เพื่อให้นักแสดงไปเตรียมตัว
ครับ
นะครับ แล้วเราจะเข้าสู่โชว์และคอนเสิร์ตของเรา
อย่างเต็มรูปแบบ
แน่นอนฮะ
ครับผม
หลังจากตอนนี้เราขออนุญาตพักกลุ่มเปิดไว้ก่อน
ครับผม
นะครับผมแล้วเดี๋ยวเจอกันในกลุ่มปิดนะฮะ
อย่าลืมไปซื้อบัตร
40 ใบนะฮะใครแชร์ไปแล้วแคปมาที่แอดมินเลยนะครับดึงเข้ากลุ่มทันที
อย่าลืมไปซื้อบัตรกันนะครับ
นะครับ แล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรสนับสนุนพวกเราด้วยนะครับโอเคแล้วพบกันในไลฟ์ครับ
ครับผม
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ